ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับการรีวิวนะ พระองค์นี้เช่าตั้งแต่งานประกวดพรีเซนเตอร์นะน่าจะเป็นวันเสาร์เมื่อวันที่ วันที่เท่าไหร่นะวันที่ 27 นะ เดือนสิงหาที่ผ่านมานี้ พระองค์นี้ก็คือเช่ามาแบบนี้เลย คือผมดูด้วยเขาเรียกว่า อะไรจะพูดว่าอะไรล่ะ ประสบการณ์ จากประสบการณ์นะ ก็ดูโค้ดดูธรรมชาติดูทุกอย่างนะเห็นขอบบ้างนิดหน่อยนะแต่ว่ามันเห็นไม่ชัดเจนนะด้านข้าง จุดดูอะไรบางอย่างมันก็ไม่ได้ 100% แต่ว่าผมดู เบื้องต้นแล้วทุกอย่างแล้วองค์รวม แล้วก็ดูผมมาจบที่โค้ดแล้วก็ จบด้วย ขอบข้างที่เห็นบ้างนะเดี๋ยวมารีวิวไอ้นี่เลย ระเบิดเลย ให้เห็นกันชัดๆเลยว่า ว่าจะโดน เก๊หรือแท้นะ เอาแบบจะๆเลยนะ พลาสติกเหมือนพลาสติกเก่า แต่ทำไมมัน ยากจังอะ เหนียว ทิ้ง โอเคเบื้องต้นนี่เห็นขอบตัดเนี่ย เป็นสเกลอย่างนี้ดูแล้วเรียบร้อยนั่นนะ เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยนะถ้าเกิดขอบตัดเรียบร้อยเป็นสเกลเนี่ยอย่างเงี้ยโอเค ก็ แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ตัดต่อแล้วเอาองค์อื่นมาแทนนะที่ผมต้องหยุด ก่อนเพราะว่าผมต้อง อันนี้เป็นขาตั้งกล้องแล้วผมแกะไม่ถนัดเดี๋ยว ครีมจะไปโดนเหรียญแล้วมันจะเกิดพลาดขึ้นมา แล้วจะเสียหายผมก็เลยแกะรับรองว่าเป็นองค์เดียวกันแน่นะครับผมก็จะมารีวิวบอกเลยว่าเฮ้ยผมดูตรงไหน เราต้องดู ผิวอันเนี้ยผิวเนี่ยก็คือผิวหิ้งเงี้ยเห็นปะเหลือบๆมีความแดงมีความเดิมอยู่ผิวพระนี่ค่อนข้างจะแท้ความคมชัด นี่ผมจะบอกถึงเอกลักษณ์ของ เหรียญนั้นๆคุณต้องทำความเข้าใจว่าถ้าคุณรู้จักเหรียญเหรียญหนึ่งไม่ใช่ว่าเหรียญทุกอย่างมันจะเหมือนกันหมดนะคมชัดอย่างงู้นคมชัดอย่างนี้ไม่ใช่นะเอกลักษณ์ของเขาเป็นยังไง เราต้องเข้าใจถึง อย่างเหรียญสุขใจเนี่ย ของหลวงปู่หลิวเนี่ยเหรียญสุขใจอันเนี้ย เขาก็มีเอกลักษณ์ของเขานะว่าโลหะเขาเป็นยังไง กรรมวิธีเขาปีสร้างเขาปี อะไรควรจะเป็นแบบไหนยังไง เราก็ทำความเข้าใจแล้วเราก็มาดูความคมชัดกันนะ ว่าเอกลักษณ์ผิวเขาเป็นยังไง นะองค์เนี้ยผมจบจากโค้ด ผมมาซูมดูโค้ดกันโค้ดทอ นะ นี่เห็นไหม โค้ดทอ โค้ดไม่ได้มีตัวเดียวนะ เห็น ผมก็ไม่ใช่สายตรงหรอกแต่ว่าผมดูด้วยธรรมชาติผมจำได้ว่า สิ่งที่ควรจดจำนี่คืออะไร เป็นโค้ดทอเราเห็นการตอกไหมครับ เนี่ยผมดูเบื้องต้นก่อนนะ การตอกโค้ดทอเนี่ย คุณจะเห็นจุดตรงหัวทอทหารไหม เนี่ยจุดเนี่ยมันจะคมๆเลย ทอทหารเนี่ย ทอทหารในจุดนะผม มันต้องซูมไปชี้ไปไม่ได้สังเกตหัวของทอทหารนะ หัวทอทหาร นะจ๊ะหัวทอทหารเนี่ยเห็นนะเห็นจุดไหมจุดเล็กๆนั่นน่ะจุดหัวทอทหาร แล้วจะมีไข่ปลา มันต้องเป็นส่วนที่ลึกมากนะ ล้อมรอบตัวทหารอีกแล้วก็ดูโค้ดภาษาจีนข้างนี้ธรรมชาติของเขา สำคัญเลยคือองค์เนี้ยถึงอยู่ในเลี่ยมจริงแต่ก็ยังพอเห็นขอบข้างบ้างนิดหน่อยนะ จ๊ะ นี่ คือเราดูด้วยตาเปล่านี่โอเคความเรียบร้อย ชัดเจนละด้านหลัง หูเจาะนี่เป็นยังไง เป็นอย่างมันจะเรียบร้อย อย่างเงี้ย พื้นเหรียญเขาเรียกพื้นเหรียญนะ ดูว่ามันเป็นยังไงเนี่ย แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยที่จะดูเนี่ยพอผมแกะมาผมเห็นตรงเนี้ย เห็นขอบตัดข้างเนี่ย จุดนี้นะ เนี่ยจุดเนี้ย เนี่ยจุดตรงเนี้ย ข้างเนี้ย ขวามือองค์พระนะขวามือองค์พระซ้ายมือเรา จะเป็นจุดดูของสายตรงที่เขาให้ความรู้มาแล้วผมก็เอาเก็บมาเป็นความรู้ พอดูองค์รวมแล้วอันนี้เพิ่มความมั่นใจส่วนมากนะจะมีเนี่ยตรงขอบตัดจะเป็น เขาเรียกเป็นฟัน แล้วเป็นติ่งขึ้นมาเล็กๆติ่งเห็นไหมครับผม เนี่ย เนี่ยมันจะเห็นอยู่หน่อยนึงนะ เดี๋ยวเป็นได้เดี๋ยวผมซูมชัดๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำภาพนิ่งให้นะ ทำภาพนิ่งแล้วจะนิ่งแล้วก็จะ วงให้นะว่าตรงนี้นะ เนี่ยเป็นจุดดูได้ดูครับความเรียบร้อยนะสเกลของขอบตัดเป็น ยังไงเรียบร้อยเรียบร้อย ถ้าไปดูแบบตัดแบบ ขอบข้างแบบ หยาบๆนะไม่ละเอียดอย่างนี้นะวางนะ สำคัญเลยพระ มีโค้ดจบโค้ดนะครับผมอันนี้ผม เหมือนกับมารีวิวบอกเทคนิคบอกส่วนตัวของผมนะ ที่ผม เป็นการสังเกตของผม ขอบอกว่าเป็นส่วนตัวนะ เพราะว่าผมเล่นพระทั่วไปนะเล่นทุกสาย ผมก็จะจำแค่เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเขา นะมันก็เอามาใช้ได้เนี่ยผมก็ซื้อในราคาที่ ไม่ถูกนะแล้วก็ไม่แพงจนเกินไป ซื้อกับเซียนพระในสนามเลย ซึ่งการซื้อในสนามเขาก็ จะรู้กันอยู่ว่ามันไม่มีการประกัน ถ้าซื้อพระแบบ ไม่ได้สนิทกันมากอย่างเงี้ย ซื้อขายกันเนี่ยมันเขาไม่ประกันกันหรอกครับ นอกจากว่าคนสนิทกันเรา ซื้อขายกันมานานอย่างเงี้ย ประกันในตัวออโต้อะไรก็ว่ากันไปนะ มันก็มาทำความเข้าใจกับการเล่นพระใน เขาเรียกว่าในสนามพระเครื่องแต่องค์นี้แท้ 100% แน่แท้สากลแน่ เพราะว่าเหมือนกับที่ผมซื้อแล้วผมขาย นะ มาหลายองค์แล้ว ไม่รู้ว่าจำนวนกี่องค์ไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าหลายองค์ ตั้งแต่พระยังไม่แพงมากจนปัจจุบันนี้การเล่นหาก็อยู่หลักพันหลักพัน นะบล็อกนิยมก็หลายๆพันนะ บล็อกนิยมอ่ะหลายๆพัน สวยจริงก็ พระสวยจริงไม่มีลิมิตนะไม่มีราคากลางโอเคครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝาก กดติดตามด้วยแล้วกันนะผิดพลาดพลั้งไปพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ไม่มากก็น้อยกับประโยชน์นะที่ ท่านผู้ชมจะได้รับนะครับผมยัง ไว้ติดตามคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ